ฮัลโหลนี่เธออยู่ไหนเนี่ยอุ๊ยทำไมต้องให้ อะไรนะคะ ร้านแก๊สเชียงรายอ๋องั้นเอามา2ถังเลยค่ะที่บ้านแก๊สหมดพอดีแฮะอุ๊ยโทรผิดขอโทษนะคะขอโทษค่ะ อะไรก็ไม่รู้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะ <laughs> เมื่อกี้หน้าแตกเลยค่ะจะโทรไปโวยเพื่อนสาวที่เบี้ยวนัดสักหน่อยไปโทรไปติดร้านแก๊สเขาซะอย่างนั้นนะคะขอโทษแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมเคยไหมคะประสบการณ์โทรผิดเนี่ยคุณผู้ชมคะยังไงก็ต้องกล่าวขอโทษว่าแต่พี่น้องชาวเหนือภาษาเหนือเนี่ยขอโทษเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวมาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรากันนะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนจ้า ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราค่ะการเอ่ยคำขอโทษในภาษาเหนือเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาพี่เจมส์ชมพูนุช
ถ้าหากว่าจะเอ่ยคำว่าขอโทษในภาษาเหนือ เราจะพูดกันว่า ขอสุมาเตอร์เจ้า ขอสุมาเตอร์ครับ ยกตัวอย่างนะคะ โอ้ ขอสุมาเตอร์เจ้า ข้าเจ้าขอไปตังนี้หน่อยนะเจ้า ก็หมายถึงว่าขอโทษนะคะ ขอไปทางนี้หน่อยนะคะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์มากเลยนะคะได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มอีกหนึ่งคำค่ะว่าแล้วเดี๋ยวต้องโทรไปเคลียร์กับเพื่อนสาวสักหน่อยทำไมผิดนัดแบบนี้ให้เพื่อนสาวนี่มาสุมาเตะดิฉัน หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ